อ่าส่วนคลัสเตอร์ก็ยังเยอะอยู่ของคุณสุวิทย์นี่ทราบไหมตอนนี้กรุงเทพมีคลัสเตอร์เยอะมากเลยอ่ะ
เอ อครับ อืม ครับ โอ้เยอะมากกันนะครับนี่นะต้องเรียนท่านผู้ชมเลยนะครับว่าสามสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์นำเข้ามาทั้งหมด
อืม
แล้วตอนนี้ประเทศไทยมีปัญหาก็คือว่าเกิดจากคลัสเตอร์กลุ่มใหญ่ๆใหญ่ๆเป็นโรงงานเป็นพื้นที่นะครับเล็ดลอดเข้าออกตามที่รายงานไปเมื่อสักครู่นี้แต่ที่บอกเอาคลัสเตอร์ใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นโคราชโรงงานกุนเชียงตอนนี้ลามไม่หยุดนะครับนี่พบผู้ติดเชื้อไปแล้วสี่สิบเจ็ดรายนะครับโรงงานผลิตกุนเชียงหมูหยองของฝากโคราชที่ถนนมิตรภาพนี่ก็ที่อำเภอเมืองโรงงานแห่งนี้แหละครับนี่นะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะครับตั้งแต่พบรายแรกเมื่อสี่พฤษภาคมก็มีการสั่งให้หยุดตอนนี้แล้วล่ะครับแล้วก็มีการตรวจเชื้อเพิ่มปรากฏว่าพบแล้วสี่สิบเจ็ดรายแล้วก็จะมีการสุ่มกับพนักงานที่เหลืออีกนะครับทั้งหมดแปดร้อยสี่สิบเอ็ดรายด้วยครับเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังกันอยู่เห็นสภาพนี้ก็ปิดมิดครับส่วนที่ภาคใต้สงขลาปรากฏว่าอันนี้เป็นคลัสเตอร์จากวงไพ่แม่ครับนี่นะไม่ได้ทำมาหากินนะครับแต่เป็นนักเสี่ยงโชคอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านโคกเมาตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับนี่นะ
ค่ะ อืม
จากผู้ติดเชื้อโควิดจำนวนสามสิบสองคนนะครับพบผู้ติดเชื้อรายแรกตั้งแต่สิบเก้าพฤษภาคมแล้วก็ป่วยเพิ่มอีกหนึ่งจากนั้นก็เพิ่ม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 สามสิบสองคนครับอันนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังควบคุมอยู่ภาพประกอบนี้นะครับเงียบร้างเป็นป่าช้านะครับนี่นะเจ้าหน้าที่เขาก็เข้มงวดการเฝ้าระมัดระวังนะครับคนเข้าคนออกอย่างที่เห็นภาพนี่นะอันนี้ต้องย้ำเลยนะครับว่าติดจากการเล่นการพนันกันครับในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเป็นข่าวใหญ่เมื่อก่อนนะครับโอ้โหโรงงานแคนคอมนะครับนี่นะเป็นไงครับมีปัญหาตอนนี้เพราะว่าต้องปิดแล้วครับตามภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้โรงงานแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลสะพังอำเภอเขาย้อยเพชรบุรีนะครับนี่เป็นปัญหาตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนแล้วครับจนมีการตั้งโรงพยาบาลสนามไปซึ่งตอนนี้ต้องตั้งเพิ่มครับนี่นะสำหรับต่างด้าวเลยครับ สองพันสี่ร้อย เตียงแรงงานไทย สี่ร้อย เตียงรวมทั้งหมดแล้วตอนนี้ สองพันแปดร้อย เตียงครับนี่นะจากผลแลบในการตรวจสอบคลัสเตอร์แห่งนี้มีจำนวนหกร้อยเจ็ดสิบแปดรายครับตอนนี้ผู้ติดเชื้อสะสม สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า รายก็ถือว่าเยอะครับนี่นะเอา ทางจังหวัดเพชรบุรีเขาก็สั่งปิดโรงงานนะครับนี่เอากับพนักงานนี้รายงานตัวตลอดเลยครับ ที่อื่นนะครับทางภาคเหนือตอนล่างๆจังหวัดพิจิตรเช่นเดียวกันครับปรากฏว่าผู้โดยสารรถไฟสายเหนือตู้ปรับอากาศที่เดินทางจากกรุงเทพกลับบ้านวันที่สิบห้าพฤษภาคมเผื่อผู้โดยสารใครก็แล้วแต่นะครับไป โดยสารตู้นี้ช่วยกรุณาไปตรวจสอบด้วยครับ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเป็นผู้ชายอายุสามสิบปีครับ เป็นอาชีพวิศวกรชาวอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับใช้บริการรถไฟสายเหนือขบวนที่หนึ่งร้อยเก้ากรุงเทพเชียงใหม่ตู้ปรับอากาศคันที่หนึ่งเลขที่นั่งสิบแปดครับเมื่อสิบห้าพฤษภาคมนั่งจากกรุงเทพนะครับสถานีปลายทางก็จังหวัดพิจิตรเนี่ยปรากฏว่าติดเชื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไปตรวจด้วยนะครับผู้ที่เดินทางกับสาย รถไฟแห่งนี้ครับแล้วก็มาล่าสุดจริงๆครับจังหวัดนนทบุรีคลัสเตอร์ใหญ่มากครับนี่นะเป็นคลัสเตอร์จากแคมป์คนงานก่อสร้างบริษัทชิโนไทยที่ตำบลสวนใหญ่นะครับตอนนี้พบผู้ติดเชื้อแล้วห้าร้อยสิบเก้ารายครับนี่นะหลังจากที่มีการตรวจเชิงรุกเก้าร้อยรายเตรียมที่จะชงปิดแคมป์แคมป์นี้ส่วนมากเป็นคนต่างด้าวอยู่พักแล้วก็ไปทำงานก่อสร้างที่อาคารรัฐสภาครับอืม
อืมอยู่กันเยอะด้วยนะคะ
อื
แล้วก็เดินทางไปหลายที่ด้วย
ม
คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง